ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ วันนี้มาตรวจหน้าอกครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ทำครั้งนี้เลือก สามร้อยแปดสิบ ค่ะ ของ Mentor Xtragel ค่ะ มีปัญหาคือไม่ไม่มีหน้าอกนะคะ คือใส่เสื้อผ้ามันไม่สวยเลย เพราะว่าต้องใช้ชุดชั้นในอะค่ะ ที่มันเป็นแบบดันทรง เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น คือมาตรฐานเลย อยากได้ความปลอดภัยอะค่ะ คือไหนๆก็ตัดสินใจที่จะทำแล้ว ก็เลยอยากให้แบบทำออกมาสวยด้วย แล้วก็ปลอดภัยด้วย คุณหมอกิตติศักดิ์ใจดีมากค่ะ คุณหมอทำดีมากเลยค่ะ หน้าอกออกมาสวยเลยค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะทำหน้าอกหรือว่าศัลยกรรมอย่างอื่นต่างๆนะคะกำลังคิดอยู่หรือตัดสินใจอยู่ที่จะไปทำที่ไหน ลองดูที่นี่เป็นที่แรกดูไหมคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองมาที่เลอลักษณ์ดู